สวัสดีครับผม วันนี้ขออนุญาตนะครับมาอัปเดตข่าวสอบงานราชการที่น่าสนใจนะครับ เป็นการเปิดรับสมัครสอบพนักงานราชการนะครับ พนักงานราชการนะ ย้ำว่าเป็นพนักงานราชการไม่ใช่สอบข้าราชการนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ อัตราครับ เป็นในสังกัดของกรมการปกครอง นะครับ สมัครสอบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ น่าสนใจตรงไหนครับ มี สอง ประเด็นครับ หนึ่ง ตำแหน่งพนักงานวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ย สิบเจ็ด อัตรา อันเนี้ยวุฒิปริญญาตรีทุกสาขาสามารถสมัครสอบได้ นะครับ วุฒิปริญญาตรีทุกสาขาเนี่ยตอนนี้พนักงานราชการเขาใช้เงินเดือนเรทใหม่แล้วนะ ก็คือใช้เงินเดือนเรทสตาร์ทนะ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท นะครับ วุฒิป.ตรีนะ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ก็จะได้มากกว่าข้าราชการอยู่ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีหลากหลายตำแหน่งนะครับ ใครสนใจตำแหน่งไหนก็ลองดูเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับ พวกลิงก์สมัครสอบ พวกประกาศรับสมัครสอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ เสียงอาจจะเป็นแปลกๆนะตอนนี้ผมยังไม่หายไข้ดีนะครับ แต่ว่าเห็นข่าวน่าสนใจก็เลยเอามาอัปเดตให้ฟังก่อน นะครับ อันนี้เป็นหน้าเว็บสมัครสอบครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวลองแคปภาพนี้ไว้ไปดูต่อนะ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ เราก็จะมาอ่านประกาศกัน นะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้จะเป็นประกาศ นะครับ คลิกเข้ามามันจะมีสองลิงก์ครับ นะฮะ เราให้ดูลิงก์ด้านบนก่อนนะครับคำว่าคลิกที่นี่เพื่ออ่านเนี่ยนะครับ อ่านประกาศก่อนอันดับแรก ส่วนอันที่สองเป็นเอกสารแนบท้าย เอกสารแนบท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละตำแหน่งเนี่ยต้อง อ่านอะไรบ้างไปสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านอันแรกก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้อันแรกเนี่ยนะครับเป็นประกาศรับสมัครสอบอันนี้ดึงไฟล์มาเรียบร้อยแล้ว นะครับเริ่มต้นเริ่มแรกเลยก็อารัมภบทไปนะครับ อาศัยกฎหมายนั่นนี่ว่ากันไปเราไม่ได้อ่านเนาะเราเอามาอ่านดูครับ มันมีทั้งหมด หลายตำแหน่งนะครับ ใครสนใจตำแหน่งไหนก็ดูเองแล้วกัน ผมโฟกัสมาที่ตำแหน่งพนักงานวิเคราะห์นโยบายและแผน นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพนักงานวิเคราะห์นโยบายและแผน ถ้าเป็นตำแหน่งข้าราชการตรงนี้ก็คือตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนั่นแหละ นะครับ เห็นไหมครับ พนักงานนิติกร พนักงานคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย นะฮะ ก็ชื่อก็ตรงๆตามตัว นะครับ ด้านบนเนี่ยตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเนี่ยอันนี้จะเป็นวุฒิปริญญาตรีนะครับวุฒิปตรีนะส่วนหก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยอันนี้จะเป็นวุฒิต่ำกว่าปตรีนะครับจะเป็นปวช ปวส อันเนี้ยใครสนใจตำแหน่งไหนลองไปเจาะอ่านเอาแล้วกันว่า อ่าตำแหน่งที่ที่เขาเปิดสอบเนี่ยวุฒิเราตรงหรือเปล่านะครับดูน่าสนใจก็คือตำแหน่งนี้แหละหน่วยที่หนึ่งนี่แหละคนจะสมัครสอบเยอะตำแหน่งเนี้ย นะครับย้ำนะวุฒิปริญญาตรีเงินเดือน สองหมื่นหนึ่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้คือปอตรี นะครับเงินเดือนใหม่นะพนักงานราชการรอบนี้ นะครับข้าราชการเนี่ย ปอตรีนะครับสตาร์ทหมื่นแปดพันนะตอนนี้พนักงานราชการก็ สตาร์ทอยู่ที่ สองหมื่นเอ็ดพัน เนาะสิทธิประโยชน์ต่างๆครับของของพนักงานราชการเนี่ยอันเนี้ยจะไม่ได้สิทธิ์เหมือนข้าราชการนะครับ จะเป็นสิทธิประโยชน์ตาม ประกาศคปรนะครับเช่นเรื่องของวันลาก็มีให้ เรื่องของเครื่องราชก็มีให้เรื่องของ สิทธิประโยชน์เกี่ยวกับสิทธิการเบิกจ่ายเนี่ยอันเนี้ยจะไม่มีหลวงจะไม่มีให้นะครับกฎหมายบังคับว่าคุณต้องไปจ่ายประกันสังคม นะครับจะต้องไปจ่ายประกันสังคมเอง นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับแล้วก็ หลวงก็สมทบให้อีกทึนะครับ อีกเท่านึงนะครับก็ไปจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนั้นเนาะรายละเอียดของสิทธิเบิกจ่ายประกันสังคมวันนี้ไม่ได้ขอกล่าวถึงนะครับแต่พูดถึงว่าสิทธิเบิกจ่ายเนี่ยส่วนตัวเนี่ยสามารถเบิกจ่ายตามประกันสังคมแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเบิกสิทธิต่างๆให้พ่อแม่ได้นะครับจะไม่เหมือนข้าราชการเนาะอันนี้คือความแตกต่าง นะครับของพนักงานราชการกับข้าราชการ นะครับระยะเวลาจ้างครับผมไม่เกินสามสิบกันยาปีเจ็ดหนึ่งนะครับอาจได้รับการต่อสัญญาอีกนะครับก็ ว่ากันไป นะครับจริงๆอ่ะมันต่อสัญญาตลอดอยู่แล้วแหละนะครับทีนี้มาดูสถานที่ปฏิบัติงานครับ นะถ้าสอบผ่านสนามนี้รอบนี้นะฮะไม่ได้ไปทำงานตามต่างจังหวัดนะครับ ก็จะทำงานในสังกัดนะครับราชการส่วนกลางนะครับเห็นไหมรายการส่วนกลางนะอยู่ที่ไหนก็ว่ากันไปก็มีห้าแห่งให้ดูนะครับดูครับมี กรมการปกครองเนี่ยนะครับมี ถนนบรมราชชนนีอะไรเงี้ยครับไปอ่านดูต่อแล้วกันแล้วครับมันเยอะนะฮะห้าที่ห้าแห่ง นะครับดูในประกาศก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าได้ทำงานที่ไหนบ้างแต่ว่าโดยส่วนหลักๆเลยคือทำงานในราชการส่วนกลาง นะครับไม่ได้ไปทำงานตามอำเภอต่างๆเนาะนะครับอยู่ในส่วนกลางเนาะ อ่ะอันนี้ วันเวลารับสมัครสอบครับ สัปดาห์หน้านี่แหละ วันที่ยี่สิบสี่ นะครับ ถึง สามกรกฎาคมสมัครทางเน็ตนะจ๊ะนะครับเว็บไซต์เราแนบไว้ให้ นะครับรายละเอียดของการขั้นตอนการกรอกต่างๆนี้ไปอ่านเองนะครับไม่ได้อ่านให้ฟังนะเป็นสิ่งที่ผู้สอบจะต้องใฝ่หาความรู้เอง นะฮะเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับสมัครสอบแบบไหนอัปโหลดไฟล์หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ศึกษาเองนะครับ ต่อมาค่าธรรมเนียม กี่บาทเนี่ยค่าธรรมเนียมสี่ร้อยนะ บวกค่า จ่ายให้กรุงไทยอีก นะครับจ่ายให้ ค่าจ่ายเงินให้กรุงไทยอีกสามสิบบาทนะครับเป็นสี่ร้อยสามสิบบาทนะครับเรทนี้น่าจะเป็นเรทมาตรฐานแล้วมั้งสำหรับสอบพนักงานราชการสอบข้าราชการ ไม่แน่ใจว่ามีหน่วยงานไหนที่สอบพนักงานราชการแล้วต่ำกว่านี้สองร้อย สามร้อยมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ตอนนี้ก็เป็น สี่ร้อยบาทนะครับแล้วแต่หน่วยงานกำหนดนะครับ นะฮะ ก็เท่าที่ติดตามข่าวมาส่วนมากข้าราชการเนี่ยก็จะสี่ร้อย นะครับพนักงานราชการก็มีสามร้อยบ้างสี่ร้อยบ้าง อันนี้รายละเอียดการจ่ายเงินก็จ่ายได้หลายทางครับผมจ่ายในแอปก็ได้ นะครับจ่ายใน แอปเป๋าตังก็ได้ จ่ายในอะไรอีกเมื่อกี้ข้ามจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ครับ หลากหลายที่นะครับ ฮะ ทีนี้คำถามคือ ถ้า น้องๆจบใหม่กำลังจะจบนะครับกลัวจะจบทันไม่ทันเนี่ยผมให้หลักอย่างนี้ก็คือว่า จบทันภายในวันวันสุดท้ายของวันปิดรับสมัครนะครับอย่างเช่นสนามเนี่ยเขา ปิดรับสมัครวันที่สามกรกฎาคมถ้าน้องจะจบนะครับจบทันก็ต้องจบทันวันที่สามกรกฎาคมคำว่าจบในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าเรียนจบครบหน่วยกิตออกครบนะไม่ใช่นะฮะต้องได้รับอนุมัติให้จบการศึกษาภายในวันที่สามกรกฎาคม นะครับถึงจะสอบสนามสอบต่างๆได้ใช้หลักการนี้ทุกอันเลย หลักเกณฑ์ในการสอบนะครับอย่างที่บอกว่าสนามนี้เป็นพนักงานราชการเขาไม่ได้เรียกเอาใบผ่านภาคกนะครับการสอบเขาจะใช้คำว่าการสอบครั้งที่หนึ่งกับการสอบครั้งที่สอง นะครับการสอบครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือการสอบข้อเขียนแบบปรนัยครับก็คือข้อกา นะฮะข้อกาอาจจะร้อยข้ออย่างเงี้ยนะครับตามแต่ประกาศเขากำหนดมานะครับต้องทำให้ได้หกสิบนะครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปถึงจะถือว่าผ่านนะ ต่อมานะครับเมื่อสอบผ่านภาคสอบผ่านครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับต่อมาครั้งที่สองเราเรียกว่าการสอบสัมภาษณ์ นะครับใช้วิธีการสัมภาษณ์เป็นรายบุคคล อันเนี้ยก็จะ ต้องได้ร้อยละหกสิบเช่นกันนะครับก็ต้องได้ร้อยละหกสิบเช่นกันถึงจะ ผ่านนะครับคราวนี้พอสอบครั้งที่หนึ่งแล้วครั้งที่สองเรียบร้อยเขาก็เอาคะแนนหนึ่งและสองนี่แหละมารวมกันนะครับรวมกันใครได้มากน้อยเท่าไหร่ก็จะได้คะแนนมากกว่า นะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดว่า ในการสอบนะครับในการสมัครสอบเอาอะไรไปสอบเอาอะไรไปเป็นหลักฐานบ้างเนี่ยอันนี้ผู้สอบศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะบุคเรื่องเฉพาะบุคคลเนาะ นะครับอันนี้เอาข่าวมาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อหลายๆท่านยังไม่ทราบนะครับเผื่อพ่อพ่อแม่แม่ที่ติดตามช่องผมอยู่อยากจะให้ลูกมาลองสมัครสอบดู นะครับเป็นพนักงานราชการในสังกัดกรมการปกครองเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับก็เป็น ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสอบไต่ขึ้นไปนะครับเป็นข้าราชการได้ในอนาคต นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะครับใครที่สนใจสมัครสอบ เนาะก็ไปอ่านต่อได้นะครับว่า แต่ละตำแหน่งเนี่ยต้องอ่านนะครับต้องอ่านสอบ อะไรบ้างยังไงนะครับผมยกตัวอย่างนะครับตำแหน่งพนักงาน วิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ยสิบเจ็ดอัตรา นะครับ มาดูครับไม่หมูนะบอกก่อนนะว่าไม่หมูในการอ่านสอบ นะฮะผมไปผมมาศึกษาดูแล้วนะครับ อ่านสอบค่อนข้างเยอะ นะครับเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่หัวข้อเนี่ย ดูฮะ ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจสังคมการเมือง ความรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครองการบริหารราชการ ความรู้เกี่ยวกับวิสัยทัศน์พันธกิจยุทธศาสตร์โครงสร้างอำนาจหน้าที่ของกรมการปกครองและกระทรวงมหาดไทย โอ้เพียบเลยครับเนี่ยฮะ แล้วมีความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษด้วย นะครับความรู้ภาษาอังกฤษด้วยส่วนนี้สี่สิบคะแนนนะครับ ส่วนแรกนะสี่สิบคะแนน ส่วนที่สองนะครับเป็นกฎหมายที่ใช้ในการบริหารราชการครับ ส่วนที่สองเนี่ยหกสิบคะแนนนะครับ ก็จะมีกฎหมายอยู่ประมาณนะเอาด้วยตาเปล่าคร่าวๆนะ เอาด้วยตาเปล่าคร่าวๆเลย นะครับ มีกฎหมายหลายตัวด้วยกัน นะครับ ผมว่าน่าจะเกือบสิบเรื่องได้ นะครับ ยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บท อะไรอีกอะ อ๋อ นี่กฎหมายมันอยู่ในข้อ หนึ่งจุดห้า ขออภัยนะครับเมื่อกี้กฎหมายเนี่ยมันอยู่ในข้อ หนึ่งจุดห้า มีกฎหมายเท่าที่ดูด้วยตาเปล่านี่น่าจะมีเป็นเป็นสิบกฎหมายเลยครับ มีเป็นสิบเรื่องเลยนะครับ รัฐธรรมนูญ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ระเบียบข้าราชการพลเรือน วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง กฎหมายละเมิด กฎหมายข้อมูลข่าวสาร กฎหมายอำนวยความสะดวก กฎหมาย วิธีปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ กฎหมายมาตรฐานทางจริยธรรม กฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โอ้โห อ่านเยอะเหลือเกิน <laughs> นะ กฎหมายจัดซื้อจัดจ้าง วิธีการงบประมาณ วินัยการเงินการคลัง ระเบียบงานสารบรรณ โอ้ เยอะมากนะ เป็นสิบนะครับ จะเอาออกข้อสอบตรงไหนบ้างเนี่ย เยอะเหลือเกิน ไม่หมูครับ ไม่หมู บอกเลยว่าตำแหน่งนี้ นะครับ ไม่หมูเลยนะ ใครสนใจตำแหน่งไหน ไปเจาะดูไปอ่านเอาของตัวเองนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนมักจะถามผมมาเยอะมากเวลาผมลงคลิป ถามว่าอาจารย์ทำติวไหมมีแนวข้อสอบไหม สนามนี้นะครับ คงไม่มีติว คงไม่มีแนวข้อสอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ วุ่นอยู่กับท้องถิ่นอยู่นะครับ ขอจับไปทีละสนามแล้วกัน นะครับ เอาทีละเรื่องเอาทีละอย่างนะครับ ส่วนตัวผมก็จะนะครับ จับไม่หมดจับไม่ไหวนะครับ ขอ มาลงข่าวประชาสัมพันธ์ให้ทราบแล้วกัน นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวไว้สนามสอบรอบหน้าถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวเอามาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับผม